อ่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Black Mesa นะครับ และเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราก็มาเคาะกล่องดูก่อนนะว่า
Ready to get going, sir?
ข้างข้างข้างในนี้มีอะไรมั่งนะโอเค ตรงนี้มีไอเทมนะ อ๋อ มีเกราะ ไม่ ไม่ มีพยาบาลนะ
Hey, did you hear something? Sorry.
โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ซะ ตรงนี้นะว่ามีอะไรหรือเปล่า ขึ้นมาทางหน้านี้ โอเค กระโดดมา ปึ๊บ อ่ะ เราขึ้นบันไดอ๋อ ตรงนี้ก็มีเกาะ มีพยาบาล เอ้ย มีเกราะ มีไอเทมสำหรับปืนเลเซอร์นะ และเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะลงไปด้านล่างนะครับ
All right, I'll stay here.
เอาละ อ่ะ ลงไปด้านล่างนะโอเค แล้วก็ลงมาด้านนี้นะ แล้วก็ไปข้างในเลยนะครับโอเค มาถึงด้าน มาถึงข้างในนี้แล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพักหายใจกันก่อน โอเค ตรงนี้มีเกาะมีกระสุนหัวระเบิดให้ด้วยนะ เอาละ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันต่อเลย ดำต่อไป อืม ขึ้นดูแป๊บหนึ่ง โอ้โห ตรงนี้บันไดพังนี่หว่า เอาละ อันนี้ก็น่าจะเป็นแกนกลางนะ ยาวมากเลย โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนี้นะ ไป อืม อะไรอะ สงสัยโดนระเบิดปูพรมแน่ๆเลย เอ๊ะ ขึ้นไป ขึ้นไป เอาละ ไป เดี๋ยวเรา อะไรวาร์ปมาวะ อะไร อุ้ย โดนแล้ว โอ้ย กระสุนหมดพอดี แหม่ โอเค ไปกันต่อเฮ้ยโอ้ย โอ้ไอไอเอเลี่ยนปล่อยไฟฟ้านี่เยอะมากเลย เอ๊ะ ระเบิดปูพรมอีกแล้วแน่ๆเลย เอาละป่ะ เดี๋ยวไปทางด้านนี้นะ อะไร โอเค เก็บเกราะ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะ โอเค ตรงนี้มี กระสุนแมกนัม มีกระสุนลูกซอง มีเกราะให้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะ สับคันโยก เฮ้ย กดผิดหรือเปล่า <laughs> วาย อุ้ย อืม เฮ้ย เครื่องทำงานโอเวอร์โหลดแน่ๆเลย โอ้ย โอ้โห เอเลี่ยนก็โผล่มาด้วย อืม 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 โอเค ไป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  เดี๋ยว save ก่อน โอเค ข้างในนี้มีอะไรเปล่าวะไม่น่าจะมีมั้ง โอเค ไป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 ก้มก้มก้ม ใจโดนเลเซอร์นะ โอเค ขึ้นมาด้านบนแล้ว โอ้โห เลเซอร์เต็มเลย อะไร มาผิดเวลาเรื่อยเลย เอเลี่ยน โอเค ไม่โดนนะ ไม่โดน ไม่โดน โอเค มา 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 ด้านบน ด้านบน อุ้ย แหม ไอ้โวติกแทน ปล่อยพลังไฟฟ้าเลย โอเค กลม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  เฮ้ย โอ้โห เลเซอร์ โอ้ โอเค เรียบร้อย โอ้ รอดสักที ไม่เอาแล้ว เลเซอร์ใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ ไปข้างในนี้นะ เอาละตอนนี้ก็มาถึง เอาไว้ทางตันนี่หว่า อ๋อเดี๋ยวต้องไปอีกทางหนึ่งนะ ออกไปทางด้านนี้นะ มีนักวิทย์นอนตายด้วย และเดี๋ยวเราปีนบันไดขึ้นไปเลยนะ อืมโอเคโผล่มาทางด้านนี้ เดี๋ยวดูข้างในนี้ว่ามีอะไรหรือเปล่า โอเคมีพยาบาลนะมีกระสุนลูกซองนะ โอเคเอากล่องมา โอเคไม่มีอะไรนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปทางด้านนี้กันต่อนะครับ ก็พบรปภด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราไปหารปภกัน
It is a frickin' zoo up ahead, Doc.
อืม
Tread lightly.
โอเคข้างหน้านี้มันเหมือนเป็นสวนสัตว์ที่ดูประหลาดนะ มันคืออะไรวะ ก็ไม่มีนี่หว่า
I got your back.
โอเคป่ะเดี๋ยวเรา พารปภไปด้วยนะ บึ้มไปเลย อะไร
Yeah, I'll wait here.
มานี่มานี่มานี่
Let's get the hell out of here.
เดี๋ยวเติมเกาะก่อน ไปไปไปเดี๋ยวเราไปทางด้านนี้กันก่อนนะ มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย G-Man นี่หว่า โอ้ยหายไปกับ teleport เลยนะ โอเคตรงนี้ไปไม่ได้นะไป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 
Does it look cooler if I hold my gun like this?
โอเค save ก่อน กันบูด โอเคเดี๋ยวเราไปข้างหน้านะแล้วก็ไปดูตรงนี้กันก่อนมีอะไรหรือเปล่า
See you later.
เออ อันนี้มันดูเหมือนคล้ายๆกับก้อนผลึก อะไรสักอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดูดิมันคืออะไร อุ้ย โอ้ย มัน
Holy crap! But I... You... But how...
มันคือ
Holy crap!
มันคือการเคลื่อนย้ายมวลสารไปยังอีก อีกจุดหนึ่งนั่นเองนะ แสดงว่านักวิทยาศาสตร์ทีมแลมด้านี้เหมือนจะค้นคว้าได้ในระดับหนึ่งแล้วนะ
All right, let's move.
โอเค ไป
Watch your ass! Good shot, good shot.
โอ้ย เอเลี่ยนโผล่มาเว้ย โอเค ไส้แตก <laughs> อะไร โอ้โห เกือบโดนรปภใส่เสยหิวซกเล็ก เอาละ เดี๋ยวเราลง ลงลิฟต์กันก่อนนะ
Uh, are we gonna go anytime soon?
ดูซิว่าข้างล่างนี้มันมีอะไร อืม
I'll stay back here.
โอเค เดี๋ยวให้รปภอยู่นี่กันก่อนนะ มีรปภนอนตายอยู่นะ เขียนอะไรไว้วะ สองสี่เจ็ด ใบหวยเหรอ ประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่ง รัฐบาล
Will you be quiet?
ประจำวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เลขที่ออก สองสี่เจ็ด โปรดฟังอีกครั้ง สองสี่เจ็ด เอ็น เอส โอ้ย ตลก ตลกเหลือเกินกู เอาละ เดี๋ยวกระโดดมาทางด้านนี้นะ ว่าข้าง ข้างนี้ ว่าตรงนี้มันมีอะไรนะ เคมีกระสุนหัวระเบิด เคมีพยาบาลนะ โอเค ข้างหน้านี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ แต่น่าจะเป็นจุดวาร์ปนั่นแหละ อืม โอเค ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน
Lead the way, sir.
โอเค ไป
All right, Doc. Looks like this is your field of expertise. Ready when you are.
โอเค เก็บ เก็บแบตเตอรี่ เป็นแบตเตอรี่ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ นี่รหัสศูนย์หนึ่งเหรอ นี่สองสี่เจ็ดน่าจะเป็นในตัวนี้แน่ๆเลยนะ ไอ้ที่เอาไว้สำหรับวาร์ปไปยังจุดด้านบนนั่น นั่นนะ
Are you thinking what I'm thinking?
โอเค อ่ะ อ่ะ ไม่ลองไม่รู้ เอ้ย ตายหาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ โอ้โห
Back so soon? Well, you, uh, you have fun with that.
ไม่ไม่ไม่ อึ๊บนั่นแหละสอง เคสี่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 ต่อไปเจ็ด เอาละ ถึงที่หมายแล้ว โอ้โหเมื่อกี้ตายไปรอบหนึ่ง โอเค มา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  โอเคอันนี้เป็น containment นะ override นะโอเคเดี๋ยวเราปลด อ่าเป็น disengage นะ เอตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูด้านนี้กันก่อน โอเคปะอันนี้ศูนย์หนึ่ง เอาละให้เรา disengage อ่ะ เอาละ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยนะ โอเคถึงที่หมายสักที ไป แหมไอหยอยออกมาต้อนรับเลยนี่นี่ นี่ ออกออกมาต้อนรับเหรออ่ะให้ของสมนาคุณ อืม <laughs> สัจจา กูเกลียดมึง เหมือนไส้มึงนี่ อาบไลภาคหนึ่งตีมึงไม่ได้กูระเบิดมึงทิ้งเลย <laughs> โอเคขึ้นไปด้านบนนะ จะขึ้นลิฟต์ก็ได้นะ มันไปได้สองทางเลยนะ เอาละ เดี๋ยวเรามาทางด้านนี้นะ เอเลี่ยนนอนตายนี่หว่า อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงพี่ <laughs> ใจเย็นก่อนพี่ มาดีครับมาดี วันนี้วันนี้เขามาดี โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ Lambda Reactor Core แล้วนะ Level A นะ
Gordon Freeman, you finally found us!
So this is the guy, huh?
โอเค สุดท้ายเราก็ พบกับทีมนัก
Thought you'd never make it.
Oh, nonsense, Hunter.
วิทยาศาสตร์ทีม Lambda แล้วนะ
Nothing stands in the way of our errant knight in shining high-impact reactive armor.
แต่ก็เขาก็รอเราอยู่นานแล้วนะ
Guess not.
Right then. This way, Doctor Freeman. We've been expecting you.
เอ๊ะดูเหมือนว่าเดี๋ยวเราดูเหมือนว่านักวิทยาศาสตร์เขาจะมีอะไรให้เราดูนะ
What you see before you is the supply depot for our first survey team.
โอเค นักวิทย์เขาก็ บอกว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือ
Quite a few handsome specimens were collected from the border world
คลังพัสดุ สำหรับ
and brought back this way.
ทีมสำรวจชุดแรกนะ
Uh, before the survey members started being collected themselves, that is.
ไอของบาง ส่วนนั้นก็ถูกรวบรวมมาจาก โลกต่างมิติ และก็นำกลับมายังโลกนี้นะ ก่อนที่ทีมสำรวจ
These readings have given us reason to suspect that there is an immense portal over there, created and maintained by the intense concentration of a single powerful being.
จะเริ่มรวบรวม กันเอง โอเคสำหรับ ผลการวิเคราะห์นั้นนักวิทย์ ผลการวิเคราะห์ที่ นักวิทย์อ่านได้นะ มีเหตุผลที่จะสงสัยว่ามีประตู
I'm sure that you will know it when you see it.
มิติขนาด ใหญ่นะ อยู่ที่นั่น
I am loath to say this, Gordon, but you must kill it.
ที่ถูก สร้างและ รักษา ไว้ โดยจุดศูนย์กลางอันแรงกล้าของสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเพียงตัวเดียวนะ
You better kill it. No ifs, ands, or asses about it.
แต่เราก็ไม่รู้ว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยมัน
<clears throat> Of course, you owe us nothing, Doctor Freeman.
จะเป็นยังไง สุดท้ายเราก็ต้องเข้าไปกำจัด มันเพื่อยุติ
But you've come this far.
เรื่องราวนี้นะ
You know as much about these creatures as anyone.
เออเป็นตั๋วเที่ยวเดียวแบบไปไม่ กลับ นะครับ
Enough to know that if you don't wipe it out, well, let's put it this way. There ain't gonna be much for you to come home to.
เอออ๋อไอพอเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะ
Yes. So if you're willing,
ไม่สามารถกลับออกไปได้นะ
my colleague is waiting for you at the main portal controls.
มันเป็นตั๋วเที่ยวเดียวแบบไปไม่กลับนั่นเอง
Doctor Steinman will open the gates for you. And don't let Hunter's brash attitude frighten you.
โอเค
We've all been a wee bit rankled since the incident. He'll equip you with the proper armaments for the task ahead. Do hurry.
โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะอ่ะ
Doctor Freeman, so glad you made it. I've one final accoutrement for you.
โอเค นักวิทยาศาสตร์เขาจะให้ไอ ของสำคัญแก่เรานะ
This is the Long Jump Module.
มันคือ
I created it expressly for navigation in the world.
มันคือลองจัมโมดูลนะ มันเอาไว้สำหรับกระโดดให้ไกลยิ่งขึ้นนั่นเอง
I certainly hope you've received long jump training, because once you're in Zen, you'll need it.
So, you're actually gonna go through with this, huh? You're braver than you look.
โอเค รปภ. ก็จะ ให้
This here's my personal collection.
ของสำคัญแก่เรานะ
The best military-grade hardware this side of the Rio Grande.
คลัง โอ้คลังอาวุธ
Have at it. Just promise me you'll put it to good use.
โอเคมา เก็บให้หมด ปล้น <laughs> กูปล้นเลย ปล้น ปล้น ไม่ไม่ไม่ขออ่ะ กูปล้นเลย <laughs> ปล้น เอาให้หมด ให้หมด เอาให้เกลี้ยงคลัง <laughs> เดี๋ยวสำรวจดูก่อนว่ามีไอเทม โอเคปนปนปนเก็บให้หมด เอาละเก็บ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  เก็บกระสุนลูกซอง เอาละเท่านี้เราก็โอเคแล้วแหละไป เอาละเข้าไปข้างในเลยนะ เอาละเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเข้าไปข้างในนะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โห
Hello, Freeman. I'm up here.
อ๋อด็อก
Practice your long jump if you must, but hurry up.
เดี๋ยวเราฝึกวิธี <coughs> ฝึกการใช้ลองจำดูก่อนนะ โอ้ยโอเคไปไม่ถึง ขอไกลกว่านี้หน่อยได้ไหมเนี่ย
All right, I can open the portal now. The process is complicated, and once it has begun, I must not be interrupted or I'll have to start all over again.
โอเค เดี๋ยว หลังจากนี้นักวิทยาศาสตร์ก็จะเปิดประตูมิติ ให้นะ
Don't enter the beam until I give the okay, understood?
เราจะต้องคอยป้องกันไม่ให้ศัตรูมาขัดจังหวะนะ ไม่งั้นก็จะ ต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะ
I will begin.
โอเค เริ่มแล้ว โอเค เอาแล้ว เตรียมเปิดประตูมิติ
My God! We've got a breach!
เฮ้ยมาโอ้ย มา <coughs> มา มาวิ่งเลยแล้วกัน โอเค โอเค เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 พี่ ปล่อย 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 ปล่อยพลัง อะไร หน่อยไส้แตก อุ้ย โอ้ย โอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย หมด
Almost there. Get yourself into position.
โอ้ย
It's ready. You must go now!
เอาไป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  เฮ้ย โอ้ย ไปไหนวะเนี่ย โอ้ย อุ้ย เฮ้ย โอ้โห มาไกลหลายร้อยลี้อ้า ตัวอะไรวะเนี่ย เบลอเลย อ่ะ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ